คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องเรือผีไหมครับ เรือที่แล่นไปในมหาสมุทรโดยไม่มีคนขับ ไม่มีลูกเรือ ไม่มีผู้โดยสาร แต่เรือยังคงแล่นไปเรื่อยๆ เหมือนมีมือลึกลับคอยควบคุมอยู่ วันนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่เป็นตำนานลึกลับแห่งท้องทะเลที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในทุกยุคทุกสมัย และยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครไขได้จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของเรือ Mary Celeste ครับ เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี หนึ่งแปดเจ็ดสอง ครับ ณ มหาสมุทรแอตแลนติก ระหว่างหมู่เกาะอะซอเรสกับโปรตุเกส เรือเดอีกราเทียที่มีกัปตันเดวิดมอร์เฮาส์เป็นผู้บังคับการ กำลังแล่นจากเมืองนิวยอร์กไปยังเมืองเจนัว ประเทศอิตาลี เพื่อขนส่งน้ำมันแอลกอฮอล์ ในวันนั้นท้องฟ้าแจ่มใส ลมสงบ เหมาะสำหรับการเดินเรือเป็นอย่างยิ่ง แต่แล้วลูกเรือคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาว่า เรือครับ มีเรืออยู่ข้างหน้า เมื่อกัปตันมอร์เฮาส์ใช้กล้องส่องทางไกลดู เขาก็เห็นเรือใบลำหนึ่งแล่นไปในทิศทางที่แปลกประหลาด มันแล่นไปมาแบบไม่มีจุดหมาย เหมือนไม่มีใครควบคุมอยู่ กัปตันมอร์เฮาส์รู้สึกแปลกใจมาก เพราะเรือลำนั้นดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่บนเรือเลย เขาสั่งให้เรือของเขาเข้าไปใกล้ๆ เพื่อตรวจสอบ เมื่อเข้าไปใกล้พอ พวกเขาก็เห็นชื่อเรือที่เขียนไว้ที่หัวเรือ นั่นก็คือ Mary Celeste นั่นเองครับ กัปตันมอร์เฮาส์รู้จักเรือลำนี้ครับ เพราะมันออกจากเมืองนิวยอร์กก่อนเรือของเขาเพียง แปด วัน โดยมีกัปตันเบนจามินบริกส์เป็นผู้บังคับการ พร้อมกับลูกเรืออีก เจ็ด คน และภรรยากับลูกสาวของกัปตันอีก สอง คน รวมเป็น สิบ คน เมื่อเข้าไปใกล้เรือแมรี่เซเลสมากขึ้น ทุกคนก็เริ่มรู้สึกขนลุก เพราะเรือลำนั้นเงียบสนิท ไม่มีเสียงใดเลย ไม่มีเสียงคนพูด ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีแม้แต่เสียงลมที่พัดผ่านใบเรือ กัปตันมอร์เฮาส์สั่งให้ลูกเรือสองคนลงไปตรวจสอบเรือแมรี่เซเลส เมื่อลูกเรือขึ้นไปบนเรือแมรี่เซเลส พวกเขาก็พบกับภาพที่น่าตกใจที่สุดในชีวิตครับ เรือลำนั้นว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่บนเรือเลย ไม่มีกัปตัน ไม่มีลูกเรือ ไม่มีผู้โดยสาร ไม่มีแม้แต่สุนัขที่กัปตันบริกส์มักจะพาไปด้วยเสมอ แต่ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นคือ เรือลำนั้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีมากครับ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีร่องรอยไฟไหม้ ไม่มีร่องรอยพายุ ไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุใด ๆ เลย เมื่อตรวจสอบภายในเรือ พวกเขาก็พบว่า สินค้าทั้งหมดยังอยู่ครบถ้วน รวมทั้งน้ำมันแอลกอฮอล์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ถัง เสบียงอาหารยังเหลืออยู่มาก เงินสดและของมีค่าต่างๆ ยังอยู่ครบ เสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวของลูกเรือทุกคนยังอยู่ในห้องพัก แม้แต่เครื่องมือช่างและอุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ มีเพียงสิ่งเดียวที่หายไปครับ นั่นก็คือ คน และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ พวกเขาพบว่ามีเรือเล็กลำหนึ่งหายไป แต่เชือกที่ใช้ผูกเรือเล็กไว้กับเรือใหญ่ยังคงอยู่ และดูเหมือนจะถูกตัดอย่างระมัดระวัง ในห้องของกัปตัน พวกเขาพบสมุดบันทึกของกัปตันที่เขียนบันทึกสุดท้ายไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่เรือแมรี่เซเลสถูกพบเห็นโดยเรืออื่น บันทึกนั้นเขียนว่า เรือแล่นได้ดี อยู่ห่างจากหมู่เกาะอะซอเรสประมาณ หก ไมล์ทะเล ไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับ ไม่มีสัญญาณอันตราย ไม่มีคำเตือน ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าจะเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น เมื่อเรือเดอีกราเทียมาถึงเมืองเจนัว กัปตันมอร์เฮาส์ก็รายงานการค้นพบเรือแมรี่เซเลสต์ให้ทางการทราบ ทันทีที่ข่าวนี้แพร่กระจายออกไป มันก็กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งโลกตกตะลึง ทางการอิตาลีและสหรัฐอเมริกาต่างก็เริ่มสืบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียด แต่ไม่พบหลักฐานใด ๆ ที่จะอธิบายได้ว่าทำไมลูกเรือทั้ง สิบ คนถึงหายไปจากเรือ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา มีทฤษฎีมากมายพยายามอธิบายปริศนานี้ครับ ทฤษฎีที่ หนึ่ง การก่อกบฏ Mutiny ทฤษฎีนี้เชื่อว่า ลูกเรืออาจจะก่อกบฏต่อกัปตันบริกส์ฆ่ากัปตันและครอบครัว แล้วหนีไปด้วยเรือเล็ก แต่ทฤษฎีนี้มีจุดอ่อนหลายจุดครับ ประการแรกไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือเลือดบนเรือ ประการที่ สอง ลูกเรือของกัปตันบริกส์เป็นคนที่เชื่อถือได้ และทำงานร่วมกันมานานแล้ว ประการที่ สาม ถ้าพวกเขาก่อกบฏจริง ทำไมพวกเขาถึงไม่เอาสินค้าและเงินไปด้วยล่ะ ทฤษฎีที่ สอง การโจมตีของโจรสลัด Pirate Attack ทฤษฎีนี้เชื่อว่าเรือแมรี่เซเลสต์อาจจะถูกโจรสลัดโจมตี แต่ทฤษฎีนี้ก็มีจุดอ่อนเช่นกันครับ ถ้าโจรสลัดโจมตีจริง ทำไมพวกเขาถึงไม่เอาสินค้าและเงินไปด้วย ทำไมเรือถึงไม่มีร่องรอยการต่อสู้ และทำไมโจรสลัดถึงไม่เอาตัวลูกเรือไปเป็นเชลย ทฤษฎีที่ สาม ปรากฏการณ์ธรรมชาติ Natural Phenomena ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาจจะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติแปลกประหลาดเกิดขึ้น เช่น พายุทอร์นาโดในทะเล Water Spouts อาจจะมีพายุทอร์นาโดในทะเลเกิดขึ้น แล้วดูดคนบนเรือขึ้นไป แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังอธิบายไม่ได้ว่าทำไมเรือถึงไม่เสียหาย หรือคลื่นยักษ์ Rogue Wave อาจจะมีคลื่นยักษ์เกิดขึ้นแล้วกวาดคนบนเรือลงทะเล แต่เรือก็ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ หรือแผ่นดินไหวใต้ทะเล Sea Quake อาจจะมีแผ่นดินไหวใต้ทะเลเกิดขึ้น และทำให้เกิดคลื่นยักษ์ แต่ก็ไม่มีหลักฐานว่ามีแผ่นดินไหวในบริเวณนั้นในเวลานั้น ทฤษฎีที่ สี่ การรั่วไหลของแอลกอฮอล์ Alcohol Fumes ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดครับ มันเชื่อว่าอาจจะมีแอลกอฮอล์รั่วไหลออกมาจากถัง และเกิดการระเบิดขึ้น เมื่อแอลกอฮอล์ระเหยออกมาและผสมกับอากาศ มันสามารถสร้างก๊าซที่ระเบิดได้ง่าย เมื่อเกิดการระเบิดขึ้น กัปตันอาจจะคิดว่าเรือกำลังจะจม แล้วสั่งให้ทุกคนขึ้นเรือเล็กหนีไป
แต่การระเบิดนั้นอาจจะไม่รุนแรงพอที่จะทำให้เรือเสียหาย เพียงแต่ทำให้ทุกคนตกใจแล้วหนีไปด้วยเรือเล็ก ปัญหาของทฤษฎีนี้คือ ถ้าเกิดการระเบิดจริงทำไมเรือถึงไม่มีร่องรอยการระเบิดเลย แล้วทำไมทุกคนถึงไม่กลับมาหลังจากที่เห็นว่าเรือไม่จม ทฤษฎีที่ ห้า ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ Supernatural Phenomena ทฤษฎีนี้เชื่อว่าเรือแมรี่เซเลสอาจจะตกเป็นเหยื่อของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เช่น เรือผี Ghost Ship อาจจะมีวิญญาณหรือพลังลึกลับที่ทำให้คนบนเรือหายไป หรือพลังลึกลับที่ทำให้คนบนเรือหายไป หรือมิติคู่ขนาน อาจจะมีการเปิดมิติคู่ขนาน และทำให้คนบนเรือถูกส่งไปยังมิติอื่น หรือมนุษย์ต่างดาว อาจจะมีมนุษย์ต่างดาวมาลักพาตัวคนบนเรือไป
ตลอดหลายทศวรรษมาที่ผ่านมา มีนักวิจัยและนักประวัติศาสตร์มากมาย พยายามไขปริศนานี้ แต่ก็ยังไม่พบคำตอบที่แน่ชัด ในปี สองพันหนึ่ง มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจครับ นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างแบบจำลองเรือแมรี่เซเลสและทดสอบทฤษฎีต่างๆ ผลการทดลองพบว่าทฤษฎีการรั่วไหลของแอลกอฮอล์มีความเป็นไปได้มากที่สุด แต่ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ครับ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ เรือแมรี่เซเลสไม่ได้เป็นเรือผีลำแรกในประวัติศาสตร์ครับ มีเรืออื่นๆอีกหลายลำที่ประสบเหตุการณ์คล้ายกัน เช่นเรือ The Carroll A. Deering ที่ถูกพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยไม่มีลูกเรือ เรือไบชิโมที่ถูกพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด และยังคงแล่นไปเรื่อยๆ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เรือจอยก้าที่ถูกพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า โดยไม่มีผู้โดยสาร แต่เรือแมรี่เซเลสเป็นเรือที่โด่งดังที่สุด และเป็นปริศนาที่ลึกซึ้งที่สุดครับ
ไม่ว่าเรื่องราวของเรือแมรี่เซเลสจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ มันเป็นเรื่องที่น่าหลงใหลมากครับ มันจี้ใจดำความรู้สึกบางอย่างในตัวเรา เรื่องราวแบบนี้มันตอบสนองความกลัวลึกๆของมนุษย์ที่ว่า โลกนี้อาจจะไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เราคิด มันอาจจะมีอะไรที่เราไม่เข้าใจซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ มหาสมุทรเป็นสถานที่ที่ลึกลับและน่ากลัวที่สุดในโลกครับ มันกว้างใหญ่ไพศาล มีความลึกที่เราไม่สามารถวัดได้ และมีสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยครับ เรือแมรี่เซเลสเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับแห่งท้องทะเล มันเป็นเรื่องราวที่เตือนใจเราว่า แม้ในยุคที่เรามีเทคโนโลยีทันสมัยแล้ว เราก็ยังไม่สามารถเข้าใจธรรมชาติได้ทั้งหมด
เสน่ห์ของเรื่องเรือแมรี่เซเลสคือ ความไม่รู้เนี่ยแหละครับ การที่เรื่องราวมันไม่มีบทสรุปที่ชัดเจน มันเปิดโอกาสให้เราได้ใช้จินตนาการ เติมเต็มช่องว่างด้วยความคิดของเราเอง แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไร คุณเชื่อในทฤษฎีไหนมากที่สุด ลูกเรือทั้ง สิบ คนหายไปไหน แล้วทำไมเรือถึงยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ บางที ความจริงอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับคำถามที่เรื่องราวนี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อไปว่า ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มีอะไรที่เรายังไม่รู้ซ่อนอยู่บ้างครับ